你好学生สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะพบกับเราชื่อเอ๋ในรายวิชาภาษาจีนนะคะ วันนี้นะคะเราชื่อก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับการถามอายุ และการตอบอายุตัวเองเป็นภาษาจีนนะคะว่าเราจะพูดภาษาจีนว่าอย่างไร ถ้ามีคนถามเราเกี่ยวกับอายุนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนคำศัพท์กันเลยค่ะ 岁อายุหรือปี จีกี่หรือเท่าไหร่ เล แล้ว อ่าในการถามเกี่ยวกับอายุนะคะ เราจะมีหลักการในการถามดังนี้นะคะ อ่า เราจะเริ่มต้นจากคำว่าหนีนะคะหนีจะเป็นประธานก็คือคุณคำว่าหนีสามารถใช้ได้กับทุกคนเลยนะคะหนีแล้วตามด้วยคำว่า จีนะคะจีที่แปลว่าเท่าไหร่ หรือกี่นนั่นเองนะคะ ต่อมา หลังคำว่าจีจะตามด้วยคำว่าซุยละ คำว่าซุยเฉยๆแปลว่าอายุขวบหรือปีนะคะ เราจะใช้ในลักษณะการบอกเป็นลักษณะนามของการบอกอายุก็ได้นะคะ เลแปลว่าแล้วซุยเลรวมกัน จะแปลว่า อายุเท่าไหร่แล้วนะคะ อายุกี่ขวบแล้ว อายุกี่ปีแล้วนะคะ ดังนั้นในการถามประโยคเกี่ยวกับอายุนะคะ เราจึงสามารถพูดได้ดังนี้ค่ะหนีจีซุยละ นักเรียนลองพูดตามนะคะหนีจีซุยละถ้าเกิดว่านักเรียนไม่ต้องการใช้คำว่าหนีที่แปลว่าคุณ นักเรียนสามารถระบุชื่อตัวเองชื่อคนที่เราต้องการถามได้เลยนะคะ เช่น เราจะถามคุณพ่อก็บอกว่าป้าป่าจีซุยละไปได้เลยนะคะมาม่าจีซุยละหรือเราจะระบุชื่อของเพื่อนเราลงไปเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าคำว่าใช้คำว่าหนีนะคะ เราจะสามารถถามได้ทุกคนเลยหนีจีซุยละ ให้เด็กๆลองถามผู้ปกครองดูนะคะหนี 几岁了คำว่า岁了จะแปลว่าอายุหรือแปลว่าปีหรือขวบแล้วนะคะ你几岁了คุณอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะพอเราได้ยินคำถามแล้วเราจะรู้แล้วว่าอ๋อคำถามคำนี้มันเกี่ยวกับการถามอายุนี่นา你几岁了แปลว่าคุณอายุเท่าไหร่แล้วเราจะตอบคนอื่นว่าอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ การตอบอายุของตัวเองอ่าการตอบอายุของตัวเองเมื่อกี้เขาถามว่าหนีใช่ไหมคะเวลาตอบเราต้องตอบว่าหวออ่าถามหนีต้องตอบหวอจำไว้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นประโยคไหนถ้ามีคำถามคำว่าหนีให้เราตอบว่าหวอทันทีเลยนะคะเขาถามว่าหนีจีซุยละเราก็ต้องตอบว่าหวออ่าหวอตัดคำว่าจีที่เขาถามเราทิ้งไปค่ะแล้วเติมอายุตัวเองอ่าตัดคำว่าจีที่เขาถามเราออกไปแล้วเอาอายุตัวเองเข้ามาใส่แทนเช่นอายุห้าขวบก็พูดคำว่าห้าภาษาจีนอายุหกก็พูดว่าหก เจ็ดก็พูดเลขเจ็ดนะคะอ่าแล้วตามด้วยคำว่าซุยเล วอเติมตัวเลขอายุตัวเองแล้วอย่าลืมคำว่าซุยเลซุยเลจะแปลว่าปีขวบนะคะปีหรือขวบนะคะถ้าต่ำกว่าสิบนะคะถ้าอายุต่ำกว่าสิบขวบ เราจะใช้คำว่าขวบนะคะถ้าเกิดว่าสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเราจะใช้คำว่าปีนะคะ อ่ะตัวอย่างนะคะถ้าพูดอย่างนี้นักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจเติมอายุตัวเองยังไงคะเราชื่อไม่เข้าใจเลยอ่ะนักเรียนดูตัวอย่างด้านล่างนะคะวอเติมอายุตัวเองณโจทย์ที่นี้เขาเติมเป็นชีชีคือเลขเจ็ดก็จะเป็น我七岁了ฉันอายุเจ็ดขวบแล้วนะคะนักเรียนพอเข้าใจหรือยังคะ你几岁了เวลาตอบ我จุดจุดจุดตามด้วยอายุตัวเองนะคะ岁了อ่าง่ายมากเลย我จุดจุดจุด岁了ไม่ได้ให้ตอบจุดจุดจุดนะคะให้เติมอายุตัวเอง我七岁了ฉันอายุเจ็ดขวบ我八岁了ฉันอายุแปดขวบ我九岁了ฉันอายุเก้าขวบแบบนี้นะคะ อ่ะต่อไปเราจะไปดูบทสนทนาตัวอย่างบทสนทนากันนะคะ ตัวอย่างการสนทนา อ่า มีคนถามนะคะ你几岁了คุณอายุเท่าไหร่แล้ว我七岁了ฉันอายุเจ็ดขวบ อีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้ามีคนถามเราว่า你几岁了แปลว่าคุณอายุเท่าไหร่แล้ว เราจะตอบเขาไปว่าวอแล้วตามด้วยอายุตัวเอง จากนั้นอย่าลืมคำว่าซุยเลอลงท้ายนะคะ我七岁了ฉันอายุเจ็ดขวบแล้วอ่า แล้วเด็กๆล่ะคะ อายุกี่ปีแล้ว ให้นักเรียนลองฝึกเรียนคำศัพท์นะคะ แล้วก็ลองฝึกตามพูดพูดตามคลิปวิดีโอนะคะ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมดีๆ มาให้นักเรียนลองฝึกพูดกันนะคะ ให้เด็กๆลองฝึกพูดกับผู้ปกครองที่บ้านนะคะ หรือกับพี่กับน้องก็ได้ ถามเขา你几岁了เวลาตอบวอตามด้วยอายุตัวเอง แล้วอย่าลืมคำว่าซุยเลยนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะในกะเรื่องการบอกอายุของตัวเองนะคะ ก็มีคำศัพท์ให้นักเรียนได้จำง่ายๆ เพียงแค่นี้นะคะ นักเรียนสามารถกลับไปเรียนย้อนหลังได้ และทบทวนความรู้ได้ที่พิมพ์เข้าไปในช่อง YouTube นะคะ แล้วตามด้วยชื่อของเหล่าชื่อนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเด็กๆมากเลยนะคะ ที่ตั้งใจเรียน และพบกันใหม่ในคลิปการสอนหน้าค่ะ再见。